วันนี้พวกเราอยู่ในเกม Among Us นะครับผม ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโหมด Hide and Seek นะครับผม เริ่มไปได้ 3 2 1 ไปเลยพลทหาร ไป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  ไม่อยู่ <laughs> โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เฮ้ย ทุกคนพร้อมไหม โอเคไปแล้ว เฮ้ย อู้ เกือบไป ผมคงว่าเพลงจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะ เสร็จไปหนึ่ง เหลืออยู่อีก6คน แอบตรงนี้ดีกว่า ข้านี่เก่ง
คลิปเต็มอยู่ในช่อง YouTube ของผมนะครับ